สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะคุณผู้ชม ขึ้นมาทำความสะอาดห้องพระก็เลย ลองถ่ายคลิปวิดีโอจากชั้นสองของบ้านลงมานี่ค่ะ กล้วยหอมค่ะ มะละกอ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ มะละกอคงจะเหลือค่ะ คงจะรอดไม่ใช่คงจะเหลือ คงจะรอด เนี่ยค่ะที่ถางหญ้า ทำคลิปถางหญ้าไปตอนนี้ก็สะอาดแล้วค่ะ โล่งตาแล้ว ไม่รกแล้ว กล้วยหอมทองปลูกใหม่ค่ะ ก็คือต้นเก่าก็คือตัดบ่มไปแล้ว แล้วก็ตัด ตัดต้นออก แล้วต้นที่ตัดออกก็นำมาใส่ที่โคนต้นน้อยหน่าตรงโน้นนะคะ ต้นน้อยหน่าตรงโน้นเนี่ยมองไม่เห็นค่ะ ต้นกล้วยบังมองไม่เห็น ก็เอาต้นกล้วยอะค่ะ สับเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆๆเอาไปไว้ที่โคนต้นน้อยหน่าเพื่อเป็นปุ๋ยแล้วก็ให้ความ ความชุ่มชื้นพื้นดินหน้าดินค่ะ หน้าดินจะได้ไม่แห้ง พอดี อ่า กล้วยนี่บัง บังต้นน้อยหน่าอยู่ เห็น เห็นว่านรางจืดไหมคะคุณผู้ชมนั่นค่ะ ว่านรางจืดที่ทำคลิปวิดีโอให้ดูบ่อยๆค่ะ ว่านรางจืดดอกสีชมพูอยู่บนต้นมะเฟืองนั่นแหละค่ะ ใกล้ๆต้นมะละกอนั่นแหละค่ะ คือว่านรางจืด อันนี้ถ่ายจากชั้นสองของบ้านค่ะคุณผู้ชม เห็นว่านรางจืดนะคะ โอ้ ชัดดีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ชัดดีค่ะ ถ่าย ถ่ายบนชั้นสองของบ้านชัดดีค่ะ ว่านรางจืดสีชมพูนู่น แล้วนี่ก็เป็นกล้วย กล้วย แล้วก็ อุ๊ย ไกลๆนู่นก็คือวัดค่ะ วัดในหมู่บ้าน อยู่ไกลนู่นนะคะ เห็นบึงน้ำแวบๆค่ะ เพราะว่าต้นไม้จะบัง บึงน้ำใหญ่มากอยู่หน้าวัดอยู่หน้าหมู่บ้านเลยค่ะ อยู่หน้าหมู่บ้านอยู่หน้าวัดเลยค่ะ ก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ วัดไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าบึงน้ำล้อมรอบก็เลยทำให้แบบว่าเวลาเข้าวัดต้องอ้อม อ้อมไปข้ามสะพานก็เลยดูเหมือนไกลค่ะ จริงๆแล้วอยู่ใกล้แค่นี้เองค่ะ เหมือนที่ตอนที่งานลอยกระทงอะคุณผู้ชม ที่วัดจุดพลุ แล้วก็อาภรณ์ชาแนลก็ถ่าย ถ่ายภาพอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ภาพพลุสวยๆงามๆที่ลงคลิปไปอะค่ะคุณผู้ชม ก็จะเห็นแบบว่าใกล้มาก ที่ขึ้นมาข้างบนมาทำความสะอาดห้องพระแล้วก็มาดูเนี่ยค่ะ ส่องดูดูสาวแหล่ ปกติสาวแหล่จะมานอนอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่กางร่มไว้ก็คือปลูกกล้วยหอมใหม่ ปลูกใหม่แล้วก็พอกลางคืนก็เอาร่มออกให้เขาได้รับ น้ำค้างอะไรอย่างเงี้ย ความชื้นจากอากาศที่ธรรมชาติ พอกลางวันก็เอา เอา เอาร่มมาบังไว้ เพราะว่าแดดแรงมาก ไม่งั้นหน่อจะแห้งค่ะ หน่อจะแห้ง แห้ง แห้งตายไม่รอดแน่ๆ ก็เลยทำร่มไว้ให้ กล้วยหอมทองค่ะ กล้วยหอมทอง อันนั้นก็กล้วยหอมทองค่ะ มะละกอปลูกไว้เยอะค่ะ คุณผู้ชมเหลือแค่นี้ค่ะ ตรงใกล้ๆศาลพระภูมินั่นก็ต้นหนึ่งเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์ เพราะว่าชอบกินมะละกอสุกค่ะ ต้นนี้ก็อยู่ใกล้ก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้เองค่ะ เนี่ยอยู่ อยู่ใกล้เนี่ยก๊อกน้ำอยู่แค่ แค่ แค่นี้ แค่นี้เองค่ะ อยู่ใกล้น้ำก็เลยแบบว่า อุดมสมบูรณ์แล้วก็ งาม งามกว่าต้นอื่นๆ มีตรงนั้นกล้วยหอมทอง แล้วก็ตรงโน้นเป็นใกล้ๆร่มตรงโน้นนะคะ เป็นมันเบอรี่ค่ะ กำลังแตก กำลังแตกยอดอ่อนค่ะ เพาะชำเพราะต้น ต้นใหญ่อยู่โน่นค่ะ ต้นมันเบอรี่ต้นใหญ่อยู่โน่นค่ะ อยู่ตรงใน ในวงปูนนะคะ วงกลมนะคะ ต้นมันเบอรี่กำลังตัดแต่งไว้ ยัง ยังไม่แตกใบ แตก แตกยอดออกมานิดๆค่ะ ก็เลยขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ก็เลยมาปลูกไว้ข้างรั้วเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ